สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องระยะการก่อตัวของคอนกรีตด้วยแรงต้านนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับทำการผสมคอนกรีตนะครับผม จากนั้นจะได้คอนกรีตสดนะครับ นำคอนกรีตสดมาร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ 4นะครับผม จากนั้นจะได้มอร์ต้านะครับ และทำการคลุกเคล้ามอร์ต้าให้เข้ากันครับ ทำการวัดอุณหภูมินะครับ ทั้งข้างนอกและในมอร์ต้านะครับ จากนั้นนะครับทำการตักมอร์ต้าลงในแบบหล่อครับ เมื่อตักมอร์ต้าลงในแบบหล่อนะครับทำการกระทุ้งทั้งหมด 35 ครั้งนะครับ ให้ทั่วพื้นที่ครับ จากนั้นนะครับเคาะไล่ฟองอากาศออกทั้ง 4 ด้านนะครับ ก่อนการทดสอบนะครับทำการดูดน้ำที่เยิ้มออกจากมอร์ต้าครับ การทดสอบนะครับทำความสะอาดหัวกดนะครับผม จากนั้นทำการกดลงที่มอร์ต้านะครับผม เมื่อเสร็จแล้วทำการอ่านค่าครับ ทำการกดนะครับ จนค่าสุดท้ายมีขนาด 100 ปอนด์นะครับ จึงทำการหยุดครับ จากนั้นบันทึกค่านะครับผม และนี่คือตัวอย่างมอร์ต้าที่ทำการทดสอบครับ